Baby มันเพิ่งออกลูกมา Not sheep, a goat, a goat.
Goat C O A T goat.
เออ a goat.
ได้ยินเสียงมันด้วย
แบะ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  แบะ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 
อุ้ยมันน่ารักอะแบ๊
You see the baby แบะ
เฮ้ย ตัวนั้น
น้องพีอย่าจับ
ตัวนั้นมันเหมือน
No cash, no cash. You just looking. Oh, you see มันเพิ่งออกลูก
ออกลูกเป็นสีน่ารักจังเลย
สวัสดี
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพราวตาพาเพลินนะคะ วันนี้เราจะมาค่ะ
Gosem Farm
Gosem Farm ค่ะเย้
ป่ะ
ถึงเวลาตื่นเต้นแล้ว
ถึงเวลาไปแล้ว
ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้เราเป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ เราพาเด็กๆมาเที่ยวกันที่ Gosem Farm ปราณบุรีนะครับ เป็นคาเฟ่ที่มี ไดโนเสาร์อยู่ข้างหน้าคาเฟ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูนะครับ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ด้านหน้า เป็นคาเฟ่ที่อยู่ติดถนนบายพาสของปราณบุรีนะครับ แล้วก็เราพาเด็กๆมาเที่ยวกันวันนี้ เราจะมาดูว่าใน Gosem Farm นี่มีอะไรกินบ้างนะเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลยนะครับ มีอะไรกินบ้าง มีอะไรอยู่ในฟาร์มเขาบ้างดีกว่าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
แบ่งกันแบ่งกัน
อันนี้เราถ้าอยากให้อาหารนะครับ <laughs> ให้อาหารแพะ
ไปเอา
มันจะมีหญ้าอยู่ตามทางนะครับ ก็ดึงมาแล้วก็ให้ได้นะเพราะว่า
แม่ยาวมากเลยเนี่ย
พี่พาได้อันยาวไปดึงมาแล้วก็มาให้ได้นะครับไปให้อาหาร นะครับ ไปดึงหญ้าตรงข้างถนนมาก็ได้นะครับ อันยาวข้างๆ แล้วก็มาให้นะครับ
สวนอ่ะแต่ถ้า
ข้างๆแบบนี้นะอย่างนี้ได้เลย อย่างนี้ได้เลยนะครับ ดึงมาให้ได้เลย ให้อาหารแพะ อาหารแกะอาหารแพะนะครับ
เฮ้ยใช่ ว้าวมันดึงแรงอ่ะ
ปล่อยมันเลย
เอากระโดดมาแล้วตอนนี้
เอ้า
อ้าวตัวนี้กระโดดตัวนี้กระโดดออกมา
เฮ้ย
ตัวนี้กระโดดออกมา
จับป๊าป๊าจับ
เฮ้ยน่ารัก
มันกระโดดมาได้ไง
เดี๋ยวจับโยนเข้าข้างในไม่ได้เอาโดดมาไม่ได้
ป๊าป๊าหยิบเพราะว่าเดี๋ยว นี่เอาจับจับทุกคนจับเอานี่เด็ก จับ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  เฮ้ยจับจับมันกระโดดมาได้ไง
กระโดดออกมาเฉยเลย
เดี๋ยวพี่ให้หา
น้องเพลงยืน so lovely lovely go
มันมีเข่าแล้ว
ใช่ใช่อันนี้ตัวผู้มีเขา
ตัวผู้มีเขา
ตัวเมียไม่มี โอ้ยมีแต่ตัวผู้
A few moments later.
เร็วค่ะพี่ตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว พี่เพิร์นบอกว่าพี่เพิร์นไม่ไหวแล้ว
พี่เพร์ลเป็นไรพี่เพร์ลไม่ไหว
พี่เพิร์นอยากไปดูแล้ว
ร้อนนะลูกระวังนะร้อนนะ Gosemfarm นะครับก็จะทำออกแนวสไตล์บาหลีนะครับ บาหลีเขาจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับทำจากไม้ไผ่ นะครับแบบหลังคาโค้งๆแบบนี้นะครับเป็นสไตล์บาหลีนะครับ
จะได้มาเป็นลมแดดมามีตอนนั้นเราเห็นปลาสีดำด้วยตัวหนึ่ง แต่น้ำมันขุ่นมากเลย
ป่ะ
แล้วป๊าป๊าที่อยากไปทางนั้นก่อน
ไปทางนี้ก่อนไปทางนี้ก่อนเดี๋ยวไปทางนี้ก่อน
พี่พอจะเห็นน้ำพุที่มัน
พาเพื่อนไปดูไดโนเสาร์ดิ
ไป ละระวังนะมานี่แล้ว น้ำขุ่นมากเลยทุกคน
ไม่ใช่ขุ่นลูกน้ำเขาเป็นสีเขียว เนี่ย
เขียวออกฟ้า
ใช่น้ำก็จะเป็นออกสีเขียวๆเลยสีเขียว turquoise
น้ำค่อย
สีเขียว จะมี ไดโนเสาร์นะครับ เป็นแบบ
ร้อนมากเลยในตอนนี้
ตัวฟาร์มไดโนเสาร์ สวนไดโนเสาร์เรียกว่าสวนไดโนเสาร์มีไดโนเสาร์ หลายพันเลยมาตั้งอยู่นะครับ
ร้อนมาก
พี่เพอตัวนี้ชื่ออะไรลูก
ไทรเซราทอป
ไทรเซราทอป
ไทรเซราทอปน้องเพลงแค่พูดคอป
เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไดโนเสาร์ใช่ไหม
ใช่ไง ต้องไปขุดฟอสซิล
อันนั้นคือตัวอะไรอ่ะไปดูดิตัวนั้นคือตัวอะไร
เซโกซอรัส
ตัวไหนตัวไหนสเตโกซอรัสตัวไหน
แล้วก็เทโรซอรัสแล้วก็
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
เทโรซอรัส
แล้วตัวนั้นชื่ออะไร
เซโกซอรัส
ทำไมถึงชื่อว่าสเตโกซอรัสมันมีอะไรอ่ะ
มันมีหนาม
อ๋อแล้วตัวไอตัวคอยาวๆตัวนู้นไกลๆนะ
แบคิโอซอรัส
โอ
และตรงนั้นก็คือเพโรซอรัส
้ ไหนตัวไหน
ตรงนั้น
ตัวไหนเพลา
ตรงนั้นน่ะที่มันมีหัวยาวๆอ่ะ
ตัวนั้นน่ะเหรอ
ใช่มันคือเพโรซอรัส
โอ้โหไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญไดโนเสาร์จังเลยอะ
พี่เคยเห็น อิโมเนลัสด้วย
ฮะ
ใช่ นี่ตัวนี้อิโมเรลัส
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
อิโมเรลัส
อีกทีหนึ่งชื่ออะไร
อิโมเรลัส
อะไรลัดลัด
แองคิโคลัสแองคิโลซอรัส
ไอคิโลคอซอรัสมันจะเป็นเหมือนเต่าเหรอ
มันจะมีเต่าแบบมันจะมีกระดองเหมือนเต่าแต่มันจะมีหนามด้วย
อ๋อโหเก่งจังเลยอ่ะไปเราเดินเข้าคาเฟ่ดีกว่าป่ะ
ไม่ไหวกับทางนั้นเลย
เอาเพลงเร็วๆ
ก็จะเป็นคาเฟ่แนวสไตล์บาหลีที่มีสวนไดโนเสาร์นะครับ
ไม่ได้ไม่ต้องใส่มันไม่
เด็กๆที่ชอบไดโนเสาร์ก็ ถ้ามาก็น่าจะชอบแหละครับที่นี่ครับส่วนตัวคาเฟ่ main หลักคาเฟ่เลยนะครับจะเป็นแบบนี้สไตล์บาหลีแบบนี้เลยนะครับ นี่ทางเข้าแบบนี้
จะเดินไปไหน
วันนี้ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้นะครับ เป็นวันอาทิตย์ละอาจจะเป็นเพราะว่าวันสุดท้ายของ ก่อนที่จะเริ่มการทำงานวันจันทร์นะครับ คนก็เลยกลับกรุงเทพกันหมดแล้ว
เดี๋ยวนะ ข้ามคลอง
Baby, come on here.
จะทำจากไม้ไผ่นะครับหมดเลยนะครับ ส่วนตัวข้างบนก็รู้สึกว่าน่าจะเป็น
มันมีถ่ายยัง
ไม้ไผ่เหมือนกันนะครับ เป็นไม้ไผ่เหมือนกันทำจากไม้ไผ่เหมือนกันตัวนี้ บรรยากาศดีวันนี้นะครับแต่ว่าเหมือนเมฆเยอะแล้วก็เหมือนฝนจะตกด้วยนะ อันนี้เราเข้าไปข้างในกันนะครับ
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
เดี๋ยวดูมีเนี่ยอาหารมีด้วยใช่ไหมคะ อ๋อมีแต่แค่กาแฟอย่างเดียวโอเคเดี๋ยวเราสั่งเค้ก
ไม่มีอาหาร
มีเค้กกับกาแฟ
นี่อะฟ้า
อ๋อ
มีไอติมหมูเด้งด้วย
ไหน
น่ารักอะ
เด็กๆกินเค้กอะไร
ตัวเนี่ย มีวานิลามีช็อกโกแลตมีชาไทยมีทุเรียนมีอัลมอนด์มี ลิ้นจี่ มีสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่มิลค์
มามาอยู่นี่ มามาอยู่นี่
เอาอะไรพี่เพื่อนเอาน้ำอะไรคะ
มาคน
มีน้ำส้มน้ำส้มยูสุโซดาเอาไหมพีชโซดา
พีชโซดา
มันไม่มีหรอกหมอไม่เห็นพีชโซดามีแต่ passion fruit ลิ้นจี่โซดาเอาไหม เอาลิ้นจี่โซดาแก้วหนึ่ง อ๋อไม่เอาเอาลิ้นจี่โซดา
ข้างในตัวคาเฟ่เขาก็จะเป็น ห้องแอร์นะครับ มีโซนของฝากอยู่ด้านนอกเดี๋ยวพาไปดูนะครับ แล้วก็มีสวนถ้าเป็นส่วนใหญ่อย่างนี้นะครับมันจะมีพิซซ่าด้วยนะครับเขาเป็น homemade พิซซ่าด้านนั้น
ป๊านั่งได้ไหม
นั่งได้ลูกนั่งได้เลย
ป๊าป๊ากินอะไรมาพี่สั่งโกโก้ เค้ก
ไม่เอาไม่เอา
เอาแค่นี้แหละ
เขาทำมาจาก
ก็ไม่จริงๆคือไม่ได้อ่านรีวิวหรือแบบศึกษาอะไรมาก่อนนะที่นี่เขาจะขายแต่คาเฟ่นะครับถ้าจะไม่มีอาหารสำหรับเราแบบ นึกว่าตอนแรกนึกว่าจะมีอาหารให้สั่งอาหารให้ทานตอนเที่ยงนะแต่ว่าสรุปคือเป็นคาเฟ่ที่มีแต่พวกเค้กพวกน้ำอะไรอย่างนี้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเรา เขาจะต้องเปลี่ยนแผนหน่อยคือจากตรงนี้เสร็จจากนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไป หา ร้านอาหารอร่อยๆนั่งกินนะครับ แต่วันนี้ก็เดี๋ยวพาเดินดูคาเฟ่ที่ Gosemfarm นี่ก่อนนะครับ
นั่งตรงไหนนั่งโต๊ะเล็กทำไมอ๋อเด็กๆนั่งจะนั่งตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวเราต้องไปหา ร้านข้าว
เออ กินเค้กก่อนก็ได้กินรอก่อนพิซซ่าไม่มีเขาบอก
ไม่เอาไม่เอา
เอา
อันนั้นเถอะเดี๋ยวป้าไปเดินดูข้างนอกก่อน เดี๋ยวจะพาเดินไปดูโซนด้านนอกนะครับของ Gosemfarm นะครับ จะติดป้ายห้องน้ำไปด้วย นะ ที่นั่งทั้งหมดส่วนใหญ่เลยเขาจะทำเป็น สไตล์บาหลีหมดเลยนะครับแบบที่บอกไปก็คือทำแบบ ทั้งโครงฐานเลยทำจากไม้ไผ่ถักขึ้นมาหมดเลยนะครับพวกนี้เขาจะใช้ไม้ไผ่คือตัด ปลายอย่างนี้ออกแล้วก็ดัดโค้งเอานะครับ ดัดโค้งมา เคลือบ น้ำยากันแมลงกันปลวกนะครับอันนี้ข้างใน แต่จะเย็นนะครับคือข้อดีของเขาคือจะเย็นนะครับ โครงสร้างแบบนี้จะทำให้แบบ ถ้านั่งภายในนี่คือจะเย็นนะครับ แบบนี้ เขามีทาง ข้ามแบบแม่น้ำไปด้านโน้นด้วยนะครับแต่ว่า <laughs> เป็น ไม้ ไม่นะ อันนี้เราจะไม่ลองข้ามไปนะครับเขากั้นทางมาแล้วนะเราจะไม่ลองข้ามไปนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็น เหมือนโซนแบบการ์เด้นนะโซนสวนนะครับ มีให้เด็กเล่นอะไรนิดหน่อยนะครับ มีที่ให้เด็กเล่นนะครับสำหรับท่านที่พาเด็กมานะครับก็จะมีพวกสไลเดอร์เด็ก สไลเดอร์เด็กนะครับ มีสไลเดอร์เด็กในคำเตือนเขาบอกอยู่นะครับ เหมาะสำหรับเด็ก 5-10 ปีนะครับแบบนี้ดูแลใกล้ชิดนะครับมีสไลเดอร์เด็กอย่างนี้ ตัวโซนพิซซ่านะครับมีเปิดด้วยแต่ว่าน่าจะปิดนะครับไม่มีพนักงาน standby อยู่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโกเซมเปียะ พวกขาย ของฝากนะครับขายของฝากขายเสื้อโกเซม มีเสื้อโกเซมนะครับเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูนะครับ เป็นโซนของฝากนะครับมีโซนเสื้อ Gosemfarm นะครับ มีเสื้อขายนะครับมีของเล่นเป็นแนวไดโนเสาร์นะครับ มีของฝากโปรโมชั่นลดราคา ก็จะเป็นแบบโซนขนมนะครับที่ว่าให้เป็นของฝากนะครับ ชีเช็ค แบบนี้เลยนะครับ ข้างในจะเป็นแบบประมาณนี้ ขาย จะมีแคชเชียร์ standby อยู่นะครับ แล้วก็จะมีของฝากเป็นพวกเสื้อนะครับเป็นไดโนเสาร์เด็ก ก็ตามธีมของ Gosemfarm เลยนะครับที่เป็นไดโนเสาร์นะครับ ไดโนเสาร์มีเสื้อนะครับ มีเสื้อมีหมวกมี ของที่ระลึกกลับนะครับมีแก้วพวกนี้นะครับ ซื้อได้อันนี้คืออะไร กระบอกน้ำไก่ เราใครจะเลี้ยงไก่นะครับ ซื้อไปฝากได้ของฉันเลยอ่ะตัวนี้คือเป็นเสื้อ นะครับเสื้อนี่ ด้านนอกครับ ถัดไปอีกอันนึงก็จะเป็นตัว ห้องน้ำเนี่ยตัวด้านหลังของคาเฟ่ ข้างบนจะมีที่ให้ขึ้นไปด้วยนะครับเห็นมีโต๊ะนั่งอยู่แต่เหมือนว่าพอลูกค้าน้อยด้านบนก็จะไม่ค่อยมีพนักงาน standby นะครับแล้วก็อีกอย่างคือขึ้นไปคิดว่าน่าจะร้อนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรไม่รู้แต่ว่า น่าจะเป็นห้องอาหารหรือว่าแบบจะเป็นห้องประชุมข้างในนะครับด้านหลัง ส่วนด้านข้างอีกด้านเรามาด้านหลังนะครับก็จะเป็น โซนน้ำตกนะครับ โซนน้ำตก อาจจะมีนกมีไดโนเสาร์เลยนะครับเทอราโนดอน ครับแล้วก็มีเวโรซีแรปเตอร์นะครับ อยู่ข้างตรงนี้เลยนะครับ น้ำของที่นี่จะเป็นสีเขียว สีเขียว turquoise ครับสีเขียวแบบ เขียวมรกต หมดเลยนะครับแล้วตอนนี้ก็จะเป็นสระบัวนะครับมีบึงบัวอยู่ด้านหน้านะครับ เราเดินไปหน่อยก็จะเป็นบึงบัวนะครับ มีบึงบัวอยู่ข้างหน้านี้ ที่เขาก็กว้างอยู่เหมือนกันนะครับที่นี่นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ผ่านมาทางปราณบุรีนะครับแวะทางเส้นบายพาสแล้วก็อยากจะแวะหาเค้กหรือว่าน้ำ ชากาแฟอะไรอร่อยทานนะครับก็ที่ Gosemfarm เลยครับ มี ที่เราจอดรถไว้ด้านทางฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้น ก็จะมีพวกแบบพวกแกะพวกวัวนะครับถ้ามีอาหารก็ให้ได้นะครับแล้วก็เดินข้ามฝั่งมา ทางด้านนี้ ก็จะเป็นด้าน Gosemfarm นะครับ ก็มีพวกขนมเค้กเหมือนที่ถ่ายรูปให้ดูนะครับมีเค้กมีสวนไดโนเสาร์ให้เด็กเข้ามาดูนะครับมีโซนห้องแอร์นะครับแล้วก็มี น้ำชากาแฟนะครับสำหรับที่ท่านไหนที่ชอบนะครับก็ขอแนะนำ Gosemfarm นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูเด็กข้างในก่อนนะครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับ แวะเวียนเข้ามาตลอดนะครับที่นี่ ตามรีวิวครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะแปะพิกัด ทางด้าน Gosemfarm ไว้ให้ ตรงนี้นะครับ
ให้อยู่สีว่าด้วยค่ะ
มาแล้วดูสิ
หมดแล้วจ้ะไม่ทันแล้ว
ไม่ทันได้ถ่ายแล้วคนกิน หมด
โกเซม
Gosemfarm นะครับ
โกโก้รสชาติเข้มข้นนัวมาก มาใช้โกโก้เกรดดีนะทุกคน
นี่ดู
ไม่เหม็นไม่หืนอร่อยกลมกล่อม
นี่ดูของน้ำสิ
แล้วก็เข้มข้นแล้วก็ไม่หวานมากนะหวานพอดี บาชิม เห็นน้องฟิลเริ่มเข้าสังคมแล้วเห็นนั่งกินเค้กจกเค้กอยู่เนี่ย น้องฟิลกินเลยกินดีๆนะ
โอเคครับก็ นี่เป็นการรีวิว คร่าวๆของ Gosemfarm ปราณบุรีนะครับคาเฟ่ที่มีสวน ไดโนเสาร์อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับท่านไหนที่จะมานะครับก็เดี๋ยวก็จะแปะพิกัดไว้ให้นะครับแล้วก็มีเบอร์โทรของร้านนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องพราวตาพาเพลินด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปเที่ยวที่ไหน ต่อเราจะถ่ายคลิปมาลงครับแต่ว่าถัดจากที่ Gosemfarm นี้ไปนะครับเราก็จะไป หาร้านข้าวก่อนซึ่งเดี๋ยวก็จะถ่ายรีวิวลงอีกแหละเดี๋ยวหาร้านข้าวอร่อยๆมาแล้วก็ถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆที่มาที่นี่แต่อยากกินข้าวแต่ว่าไม่มีข้าวไปได้ตามรีวิวเราไปกินนะครับ